ยอดผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Atomy Alaska Omega 3 บำรุงหัวใจบำรุงระบบประสาทให้แข็งแรงผ่านการรับรองด้วยมาตรฐานระดับโลกค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวกูรูเช็คที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหม่องก็จะพาไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Atomy Alaska Omega 3 แบบที่ได้บอกไปเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาเคลียร์กันก่อนนะเพราะหลายคนมักเข้าใจผิดนะคะว่าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆเราไม่เหมือนนะคุณน้ำมันตับปลาเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน D พวกนี้ค่ะส่วนน้ำมันปลาหรือว่า Fish Oil นะคะจะให้สารสำคัญที่ชื่อว่าโอเมก้า 3 หรือว่าโอเมก้า 3 นะซึ่งก็จะมาช่วยเสริมสร้างร่างกายได้หลายๆส่วนมากกว่าน้ำมันตับปลานะแล้วจริงๆโอเมก้า 3 หรือว่าโอเมก้า 3 เนี่ยคืออะไรทำไมเราต้องเสียเงินไปซื้อผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้มาทานด้วย โอเมก้า 3 ก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัวชนิดหนึ่งของร่างกายนะคะจัดเป็นไขมันที่จำเป็นสำหรับร่างกายคือร่างกายเราไม่สามารถสร้างเองได้ต้องทานเสริมเข้าไปนะคะซึ่งกรดโอเมก้า 3 เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น2ชนิดด้วยกันตัวแรกคือ DHA นะคะก็จะพบที่ส่วนประกอบของสมองแล้วก็จอประสาทตาหน้าที่สำคัญของเขาก็คือไปส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทสมองแล้วก็ดวงตานะคะช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคของสมองต่างๆนะคะอย่างเช่นความจำเสื่อมอัลไซเมอร์พวกนี้เนาะสารตัวที่2ก็คือ EPA นะคะทำหน้าที่หลักในระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะแล้วก็สามารถลดพวกเรื่องข้อต่ออักเสบได้ด้วยนะจริงๆแล้วโอเมก้า 3 เนี่ยค่ะเขาเป็นตัวที่มีงานวิจัยแพร่หลายตัวหนึ่งเลยนะคุณเรียกได้ว่าโอเมก้า 3 หรือโอเมก้า 3 เนี่ยค่ะบำรุงร่างกายได้แทบจะทุกส่วนเลยนะเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะโดยเฉพาะวัยแบบเราๆเนี่ยที่ต้องทำงานหนักใช้ร่างกายหนักคือไม่ค่อยมีเวลาตัวเองค่ะยิ่งจำเป็นต้องเสริมเลยจากที่หมอได้บอกไปว่าโอเมก้า 3 เนี่ยเราต้องทานเข้าไปเท่านั้นใช่ไหมคะเขาจะพบในพวกแหล่งปลาทะเลน้ำลึกต่างๆดังนั้นพอยสำคัญเลยที่เราต้องเลือกคือเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือคือเขาต้องคัดน้ำมันปลาที่สกัดมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือค่ะคืออันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณภาพนะเพราะว่าถ้าเกิดได้จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาอาจจะมีโลหะหนักปนเปื้อนมาแทนที่เราจะได้ประโยชน์กลับได้สารปนเปื้อนเข้าไปแทนและที่สำคัญเวลาทานเนี่ยก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายเราด้วยเนาะซึ่งตัว
Okay.
Atomy Alaska Omega 3 ที่หม่องทานอยู่เขาผ่านการรับรองกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานและก็ปลอดภัยนะจากองค์กรด้านความปลอดภัยและสาธารณสุขหรือ NSF นะคะได้รับ HACCP ด้วยนะคะซึ่งรับรองว่าปราศจากสิ่งสกปรกแล้วก็สารเคมีปนเปื้อนที่มีผลต่อสุขภาพเนาะแล้วก็ได้รับรองมาตรฐาน MSC นะคะเป็นการรับรองจากองค์กรพิทักษ์คุ้มครองสัตว์น้ำทางทะเลนะว่าผลิตภัณฑ์นี้ค่ะมาจากองค์กรที่ทำประมงแบบยั่งยืนนะไม่ทำลายธรรมชาตินะคะที่น่าสนใจก็คือว่าเขาใส่ใจทุกขั้นตอนในกระบวนการผลิตนะคะเพราะว่าเขาใช้ปลา阿拉斯ก้าพอลล็อกนะคะจากทะเลแบริ่ง阿拉斯ก้าสหรัฐอเมริกานะคะโดยความดีงามก็คือว่าเขาทำการคัดแยกแล้วก็สกัดน้ำมันปลาเนี่ยภายใน 1-2 ชั่วโมงนะคะเหตุผลที่ทำแบบนี้ค่ะก็เพื่อให้ได้ความสดใหม่ของวัตถุดิบนะแล้วค่อยขนส่งไปที่โรงงานผลิตที่อยู่ในรัฐโอไฮโอนะคะด้วยรถไฟเฉพาะกิจเลยนะสำหรับสูตรนี้เนี่ยนะคะเขาทำอยู่ในรูปแบบ softgel นะคะเวลาเปิดเราก็ต้องกดแล้วก็หมุนนะเป็นแบบ child proof นะคะป้องกันไม่ให้เด็กเปิดคือดีมากเลยนะ หน้าตา softgel ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะคือเขาเม็ดเล็กดีอะหมองว่าเทียบกับหลายๆยี่ห้อที่หมองเคยทานหมองว่าทานง่ายกลืนง่ายไม่ติดคอนะคะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวของน้ำมันปลาเลยนะอันนี้โอเคมากใน1เม็ดเนี่ยเขาใส่น้ำมันปลามาถึง 546.865 มิลลิกรัมโดยจะประกอบไปด้วย EPA 208 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ DHA 142 มิลลิกรัมเพราะใน1เม็ดเนี่ย EPA รวมกับ DHA ก็จะเท่ากับ350 มิลลิกรัมเลยนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าถ้าเราอ้างอิงตามงานวิจัยหลายๆฉบับเนี่ยค่ะปริมาณที่แนะนำให้ทานเนี่ยก็จะอยู่ที่ 250-500 มิลลิกรัมต่อวันนะคะแต่จริงๆเราก็สามารถที่จะทานเสริมให้ได้ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันโดยที่ไม่ได้มีอันตรายหรือว่าผลข้างเคียงเนาะข้อควรระวังในการทานโอเมก้า 3 เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างที่หมอพูดไปว่าอะโตมี่เนี่ยเขาสกัดมาจากปลาทะเลใช่ไหมคะคุณที่แพ้น้ำมันปลาหรือปลาทะเลแน่นอนแล้วว่าห้ามทานส่วนใครที่มีโรคประจำตัวแล้วต้องทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะอย่างเช่นแอสไพรินวัฟฟารินพวกนี้ค่ะอันนี้ต้องระวังไม่แนะนำให้ทานนะคะเพราะว่าโอเมก้า 3 อาจจะไปยับยั้งเกล็ดเลือดนะคะก็ทำให้เลือดแข็งตัวช้าได้ถ้าราคาปกติเนี่ยมีทั้งหมด180แคปซูลเนี่ยค่ะราคา810 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยราคาก็จะถูกลงมานะคะเหลือแค่650 บาทเองคุณที่สนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้ทางเว็บไซต์โดยส่วนตัวมองว่าคุ้มนะเพราะว่า1กระปุกแบบนี้ค่ะเขากินได้ประมาณ 3-6 เดือนเลยก็เป็นอีกยี่ห้อที่จัดเต็มไปด้วยคุณภาพนะคะตั้งแต่กระบวนการผลิตละ1เม็ดก็อัดแน่นไปด้วย DHA EPA ถึง350 มิลลิกรัมเยอะพอสมควรเลยนะคะก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะโดยเฉพาะวัยทำงานนะที่จะใช้บำรุงร่างกายบำรุงหลอดเลือดบำรุงระบบประสาทและก็สมองแถมเม็ดเล็กทานง่ายไม่คาวด้วยสำหรับคุณคนไหนที่เคยทานแล้วหรือกำลังมองหาน้ำมันปลามาช่วยดูแลสุขภาพอยู่อย่าลืมมามองกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้